ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อันดาดานิมยันตังภะคะวันตังวาจา อันดามยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุปปะกนะมะกะรังกโรมะเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับวันนี้ก็ ทางพระเดชพระคุณพระธรรม
ครับลำดับต่อไปจะได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านหลวงพ่อครูเจริญพุทธิคุณนะครับได้ กล่าวให้โอวาทเปิดการประชุมนะครับเป็นลำดับต่อไปขอกราบ
ประชุมตรวจการ คณะสงฆ์ เป็นวันสุดท้าย ก็ระยะทางก็พอสมควร ก็ไปหลายอำเภอเพราะฉะนั้นก็ขอเปิดประชุมณ เวลานี้ เมตตานิมนต์
พระสมพิษปัญญาวัฒโนนะครับเป็นเลขานุการเจ้าอำเภอเมืองสุรินทร์นำโดยธรรมยศ และข้อมูลในด้านของตำบลและพระเลขานุการ ครับในข้อมูลของเจ้าคณะตำบลและพระเลขานุการตำบลมีพระครูปนัดปัญญาภรณ์ เป็นเจ้าคณะตำบลในเมืองนะครับวัดป่าพุทธยานรังสี มีพระวิสัยติคาปีโลเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลในเมือง วัดไตรรัตนาราม และมีพระครูมงคลประภัสสรศิลคุณเป็นเจ้าคณะตำบลเฉลียง วัดแสงธรรม และมีพระครูสุนทรปัญญารังสีเป็นเจ้าคณะตำบลนาบัว วัดกระทุ่มวนาราม มีพระอำนาจจันทโกเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลเฉลียงวัดแสงธรรม มีพระพรพิพัฒน์กตปุญโญ เป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลนาบัว และมีพระครูสุนทรปุญญาภินันท์เป็นเจ้าคณะตำบลนาดี มีพระกิติศักดิ์อาชิโตนะครับเป็นเลขานุการเจ้าคณะตำบลนาดีวัดป่าบ้านเสม็ด มีพระครูโสพลพุทธิธรรม เป็นเจ้าคณะตำบลเตา